สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับแทนมาร์ทไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธของ Spectre นะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับ อาวุธชิ้นนี้เป็นมือสองนะครับ แล้วก็ผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขา แล้วก็ ราคานะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อมือสองอยู่นะครับ โอเคครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของอาวุธกันนะครับ ก็อาวุธของ Spectre นะครับ ใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนนะครับ กรณีถ่านหมดเนาะบางคนเป็นคน ใหม่ที่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ จะได้ทราบกันนะครับ ก็ถ่าน2ก้อนนะครับ 3A นะครับ ครับผมก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไกปืนนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์เป็นปุ่มกดนะครับ สามารถเลื่อนทำให้มือ กางออกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ ตรงนี้เป็นรูปดวงตานะครับ ผลิตปี 2015 นะครับ ก็น่าจะพร้อมกับโกดเลยนะครับ ลูกเล่นของเขาอาจจะน้อยกว่าอาวุธโกดนะครับ เพราะว่าโกดสามารถได้หลายอย่างเลยนะ ตัวนี้ก็ แต่เขาก็สามารถเอา อุปกรณ์บางอย่างมาใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ ของเขาก็มีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวนะครับ วันนี้ขออาวุธอย่างเดียวก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นดวงตา สามารถสแกนกับ หัวเข็มขัดของเขาได้เหมือนกันนะครับ เพื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปมือนะ แบบพอโยกก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นสีส้มด้ามจับเนี่ยของโกดเขาจะออกแบบทรงสีเดียวกันหมดเลยนะ ของสเปกเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ซิลิโคนนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าซิลิโคนนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมาโคดเพื่อ ติดตั้ง อุปกรณ์เสริมนะครับ ก็ได้ที่เดียวเนาะ ไม่เหมือนของโกดของโกดได้4ที่นะ ครับผม ก็เป็นรูปมือนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กันนะครับ โอเคครับ จับก็ค่อนข้างถนัดมือนะครับ แต่ว่ามันจะไปหนักที่หัวตรงนี้นิดนึงครับ ถืออย่างนี้มันจะรู้สึกหนักนะครับ เสียงเดียวนะครับ เสียงปืน หนึ่ง สอง อ๋อ พอกดครั้งที่4มันจะเปลี่ยนเสียงนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลองพับมือดูนะครับ กดมีเสียง2ครั้งนะครับครั้งแรกกดเหมือนลูกกระสุนสองลูกนะครับ ปิ้วปิ้วนะครับ รอบหลังก็ปิ้วเดียวนะครับโอเคลองสไลด์กลับนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาใช้ท่าไม้ตายกันนะครับแต่เราต้องมี หัวของโกดนะครับ ของสเปกเตอร์แล้วกันนะครับ โอเคครับหลังจากใช้พลังไปแล้วลองดูนะครับว่าจะดังยังไงนะครับ ก็กลับมาดังเหมือนเดิมนะครับ ครับผมโอเคสแกนอีกครั้งนะครับ โอเคครับลองสแกนอีกครั้งนะครับ อันนี้เปลี่ยนโหมดแล้วนะครับ ครับอีกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองแฮกตรงนี้ดูนะ เป็นเหมือนเสียงฟันดาบนะครับ แล้วถ้าเราสแกนล่ะครับ มันมีนะครับเป็นโทรศัพท์งูนะครับเดี๋ยวถ้าผม มีโอกาสเดี๋ยวผมก็รีวิวย้อนหลังนะครับ โอเคอีกครั้งนะครับ โอเคครับ ก็ ลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างแปลกนะครับ ออกแบบมาแบบเป็นรูปมืออย่างนี้นะครับ บางครั้งก็เอามาเป็นไม้เกาหลังได้นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงราคากลางของเขากันนะครับ ครับผมก็มาพูดคุยถึงราคากลางกันนะครับ อะไรผมจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามัน ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามันเสียก็มีฝาถ่านอย่างเดียวนะครับ ก็ บางครั้งก็อาจจะหายากหน่อยนะครับ ถ้าฝาถ่านมันหายนะ กรณีเพื่อนซื้อมือสองมา เพื่อนๆซื้อมือสองมาอย่างนี้ไม่มีฝาถ่าน หายากนะครับ แนะนำถ้าซื้อก็แบบ ยกชุดดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็ส่วนราคากลางของเขาก็อยู่ที่ 150 บาทจนถึง 200 นะครับ แต่ถ้าราคาร้อนก็มีเหมือนกันนะครับ ราคาร้อนผมเห็นบางครั้งคนนึงเขาขายประมาณ 100 บาทถึง 120 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ โดยรวมนะส่วนมากอาวุธนะถ้าเป็นพระรองนะจะ แพงกว่าของพระเอกนะครับ ที่ผมเจอนะ ที่ถูกกว่าก็มีบ้าง แต่ว่าไม่เยอะนะครับ พระรองเนี่ยแบบเหมือนประมาณแบบเขาผลิตมาน้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ครับผมก็ราคากลางประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็รีวิวก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆเป็นไงบ้าง ก็ อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะ ที่กำลังหาซื้ออยู่นะครับ ได้รู้ลูกเล่นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ราคากลางนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ